แม่แล้วข้าวมื้อแรกค่ะจะป้อนอะไรลูกดีค่ะแม่ก็คือแม่โบจะบอกเลยว่ามื้อแรกอะค่ะควรที่จะป้อน
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่โบจะบอกเลยว่ามื้อแรกอะค่ะควรที่จะป้อนก็คือได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็ได้ในปริมาณที่เพียงพออาหารที่ป้อนก็คือควรที่จะได้คุณภาพโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือถามถ้าสมมุติว่าถามดิฉันว่าแม่จะต้องมีการ test อาหารไหมแม่ข้าวราดนมแม่ก่อนไหมแล้วค่อย step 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 อะไรไหมคือในส่วนของตรงนี้ค่ะจะต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าจะ test ไหมนะคะจะ test ไหมต้องดูว่าแล้วลูกเราอะค่ะมีเป็นแบบภูมิแพ้หรือเปล่าหมายถึงว่าคุณหมออะค่ะมีการวินิจฉัยออกมาเลยว่าลูกของคุณแม่นะคะแพ้โปรตีนแปลกปลอมนะคะผ่านจากการกินนมผงเนาะหรือว่าแพ้อาหารผ่านทางน้ำนมแม่แล้วก็อยู่ในกระบวนการการรักษาดูแลกับคุณหมอถ้าสมมุติว่าในกรณีแบบนี้แม่โบก็แนะนำว่าการเริ่มอาหารเสริมก็ให้เป็นไปตามดุลพินิจของคุณหมอว่าคุณหมอจะมีการแบบว่าให้ test ให้อะไรหรือไม่แต่ถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่นะคะเป็นเด็กที่แบบไม่เคยแพ้ไม่เคยอะไรอย่างไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกของเราเนี่ยแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเอ่อก็เลี้ยงลูกมาก็คือไม่เคยเจอว่าลูกมีอาการแบบแพ้หรือว่าคุณหมอวินิจฉัยว่าแพ้ในกรณีแบบนี้คือคุณไม่ต้อง test นะคะเนาะเพราะว่าจริงๆอะค่ะคือหนังสือเนาะกรมอนามัยเองอะค่ะเวลาที่แบบเราแจกให้กับคุณแม่นะคะคุณแม่ลองเปิดดูก็ได้เขาไม่ได้เขียนเลยว่าคุณจะต้องมา test อาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้บอกปะเขาก็แบบว่าเขียนหลาเลยเนาะว่าแบบเป็นข้าวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะอะทีนี้นะคะ แม่ป้อนข้าวลูกค่ะหลักๆต้องได้อะไรบ้างแน่นอนค่ะเรากินข้าวเราครบห้าหมู่เนาะห้าหมู่ของเราประกอบไปด้วยอะไรหมู่แรกก็คือข้าวข้าวก็คืออะไรคือบอกเลยว่าข้าวในที่นี้ก็คือแล้วแต่ที่บ้านพื้นเพของคุณแม่หากินอะไรยกตัวอย่างเช่นข้าวขาวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หมดนะคะโอเคไหมเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะพลังงานหลักๆเนาะจะได้มาจากในส่วนของข้าวนะคะโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะโอเคไหมนะคะเรื่องข้าวสองโปรตีนสำคัญจำเป็นเพราะว่าลูกเราเองค่ะจะต้องใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตสร้างมวลกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นโปรตีนก็สำคัญจำเป็นและโปรตีนเองนะคะก็จะเป็นแหล่งในส่วนของธาตุเหล็กด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นในส่วนของโปรตีนกินอะไรแม่โอ้ยคุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไข่ค่ะไข่หมูปลาตับนะคะเนาะที่มันเน้นแบบว่าธาตุเหล็กสูงๆสามารถกินได้เลยนะคะสามคือน้ำมันน้ำมันใส่ลงไปด้วยนะคะเพราะว่าน้ำมันเองจะช่วยเจริญอาหารนะคะจะช่วยอัพน้ำหนักตัวให้กับลูกของคุณนะคะถามว่าน้ำมันเราเลือกน้ำมันอะไรแม่ก็โดยทั่วไปก็แนะนำน้ำมันรำข้าวได้น้ำมันถั่วเหลืองได้นะคะเนาะน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะกอกน้ำมันงาอะไรก็ได้นะคะที่เน้นแบบคุณภาพแบบสูงๆอะไรเงี้ยนะคะเนาะเออหลักๆคือสามกลุ่มแล้วก็อีกอันนึงก็คือวิตามินกับเกลือแร่เพราะว่าเราอะค่ะต้องการให้ลูกนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะโอเคไหมอืมเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เองผักก็คือ แนะนำเลยผักที่แบบพื้นเพของคุณแม่มีนะคะตำลึงฟักทองแครอทอะไรพวกนี้นะคะได้หมดเลยนะคะกวางตุ้งอะไรพวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็ในส่วนผลไม้ผลไม้ก็คือเน้นเลยว่าเป็นผลไม้นะคะที่เป็นรสชาติที่แบบน้ำตาลน้อยๆนะคะไม่หวานมากยกตัวอย่างอะไรบ้างก็อย่างเช่นในส่วนของกล้วยมะละกอส้มนะคะเนาะเอ่อแอปเปิลนะคะแก้วมังกรอะไรพวกนี้ให้ลูกกินได้นะคะอ่ะทีนี้ต่อมาคุณแม่โอเคนะห้าหมู่นะห้าหมู่รสชาติละแม่รสชาติละแม่จำเป็นไหมในวัยนี้จะต้องแบบว่าเติมน้ำตรงน้ำตาลนะคะเติมน้ำพงน้ำผึ้งอะไรให้ลูกกินไหมแม่เกลือกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเติมไหมแม่อ่ะฟังนะฟังนะคะในส่วนของตรงนี้เองจะต้องบอกเลยน้องเด็กเนาะในวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนะคะคือเราค่ะอยากให้เป็นอะไรที่แบบออร์แกนิก pure ๆออร์แกนิกก็คือเหมือนเวลาที่แบบคุณคุณกินข้าวแล้วคุณต้องการที่จะลดน้ำหนักคือคุณแทบจะไม่ได้ต้องปรุงอะไรนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือรสชาติที่เอามาให้ลูกกินต้องเป็นรสที่แบบเกิดจากรสชาติธรรมชาติให้ลูกได้ลิ้มรสอันนี้คือข้าวอันนี้คือฟักทองอันนี้คือแครอทนะอันนี้คือไข่นะมันจะทำให้ลูกเราค่ะเป็นเด็กที่กินง่ายในอนาคตนะคะเนาะถามว่าเครื่องปรุงนะคะที่สามารถใส่ได้มีอยู่อย่างเดียวคือเกลือเกลือซอลนะคะเค็มเค็มแต่ดีนะคะเค็มแต่ดีก็คือว่าเกลือเนี่ยค่ะจะช่วยเพิ่มในเรื่องของไอโอดีนให้กับลูกลูกเรากินเข้าไปนะคะก็จะช่วยป้องกันโรคเอ๋อแน่นอนเราไม่อยากให้ลูกเรามีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ขา